สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพธิ์นะคะ เช้าๆ ที่กุสุมาลย์บ้านมาดามเมืองโพธิ์เด้อค่ะพี่น้อง ฝนตกนะคะ ว่าจะไปสำนักสงฆ์นะ แต่ฝนตกแต่เช้าเลย ก่อนไปก็ซื้อน้ำก่อนนะคะ ได้เจ็ดแก้วนะคะ ไม่รู้ว่าใครอยู่ที่นั่นบ้างเนาะ นับไม่ครบหรือว่าไม่รู้ว่ามีใครบ้าง เจ็ดแก้วนะคะ น้ำแข็งอีกหนึ่งนะคะ น้ำแข็งนี้แม่ค้าแถมฟรีนะคะ แม่ค้าใจดีนะคะ ที่จริงก็อยากซื้อแต่ว่านางบอกว่าไม่ค่ะ ให้ฟรี ก็เลยว่าอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปถึงโน่นสักพักแล้วค่ะ ร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาเนาะ เย็นนี้ก็ 25 บาทนะคะ ปั่น 30 นะคะ ถ้าเพิ่มวิปก็ 10 บาท ถูกมากนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยานะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ แม่ค้าก็สวยเด้อค่ะ แม่ค้าคนงามนะคะ ไม่มีใครบอกว่าไม่สวยนะ ไม่ใส่น้ำตาล
ไม่ใส่น้ำตาล
สั่งที่นี่คือไม่ใส่น้ำตาลมาเลย กลมกล่อมอร่อยแน่นอนค่ะ เอาเขียวหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวมันคนเดียวกิน
เดี๋ยวชาไทย
วันต้องมีเปย์ทุกวัน ไม่เปย์รู้สึกว่ามันยังไงไม่รู้
ใช่ ตอนที่เขารู้สึก
ใช่ค่ะ เมื่อวานก็ไปความรู้สึกก็ลำบากมากเลยอะ หมดบ้านมีเงิน 3 บาท ไม่อยู่ห้าคน คนของ
บ้านไหน
ของนาโพ เราก็ไม่ได้เตรียมนะ ไปสำรวจบ้านเขาไง แล้วก็ยูทูบเบอร์ไม่ได้ทำบ้านให้ไง ก็มีสายทำให้
แล้วก็ถือว่าทำบุญเนาะ
เราเห็นแล้วก็ไม่ได้ต้อง ประมาณนั้นแหละ ก่อน สวยสิคะ งานไหนงานนั้นต้องสวยตลอด แม่ค้าสวยแถมใจดีด้วย ไม่ผิดหวังนะคะ อยู่ซอยแถวบ้าน กุสุมาลย์ ซอยวัดโพธิ์นะคะ Seven glasses เจ็ดแก้ว ไม่พอก็แบ่งกันคนละครึ่งนะ <laughs> เจ็ดแก้วเท่าไหร่นะ
นั่งแข่งคนมันเหลือน้อย
จ้า จ้า ได้ ก็ได้ วันนี้ลูกค้าเข้าเยอะแล้วใช่ไหม โอ้ นางขายดีมาก ได้วันละ 100 แก้วใช่ไหม โอ้โห 100-200 แก้วอะ ประมาณนั้นนะคะ เหตุที่ลูกค้าติดนางเหรอคะ เพราะว่านางเรื่องนี้มิตรภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยา แล้วก็แซ่บนำ หาที่ใส่ก่อน หาที่ว่าง เอาอย่าขาดทุนแม่ค้า
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาครึ่งนึงอย่าให้ขาดทุนแม่ค้า
เอาไปเลย
ส่วนมากไปโน่นนะคะ แต่ไม่ได้กิน เรากินไม่ได้ ก็เลือกก่อนที่จะให้หมด แล้วเราไปกินน้ำเปล่า
มันแบบนั้นนะ
ล้างแล้วก็ เดี๋ยวเราบอลเสร็จแล้วเด้
มันแข็งสักครู่ค่ะ
นี่นะคะได้แล้วนะคะ seven glasses หรือว่า7แก้วนั่นเองนะ หาที่วางก่อน อยู่ใส่เนาะบาทนี่น้องว่า
คุณแม่พอไหม
ค่ะ
นี่นะคะก็เกือบเต็มแหละ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ลมมาบริกินเด้อ
เอาวางเอาวางวางก่อนก็ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะตรงนี้ก่อน ค่ะ
แล้วก็อันนี้วางนี้
ใช่
น่าจะแน่นแน่นเลย
แน่นแน่นลม ล็อกเรียบร้อย
คุณแม่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก่อนเดี๋ยวมันลง
ค่อยๆขับรถนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ป่านนี้ทุกคนคงรอเราอยู่
ทุกคนเขารออยู่น้องรออย่างนี้ไม่ได้
ตัวมันหล่นอ่ะ หล่นมานี่ทุกคนจะไม่ได้กินนะ เดี๋ยวล็อกก่อนหา
ทุกคนรออยู่แล้วเมาส์มอยเยอะไม่ได้อยู่นานไม่ได้เดี๋ยวต้องรีบกลับ
ค่ะ
รีบไปเดี๋ยวคนอื่นก็ หนีหมด
1 2 3 4โอ้กินผู้เดียว7แก้วเนี่ยบ้า เป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้ค่ะ
มันต้องมีคนเอา
คุณค่ะ
ค่ะ
คุณค่ะระวังถนนลื่นนะจ๊ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้เอาหลอดใช่ไหมคุณแม่หรือว่าเอาหลอดไปเผื่อ
ไม่เอาหรอกมั้ง
ไม่ต้องเอาเนาะ
ครบอยู่
โอเคค่ะ
นั่นค่ะ 4 5 6 โอเค 7ไปก่อนนะคะทุกคน ป่านนี้ทุกคนรออยู่นะคะ ที่สำนักสงฆ์นะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์ให้คลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่ชมกันได้ สวัสดีค่ะ